ตะมังคีก็หมายถึงสามัคคีนี่แหละนะหรือร่วมกันนี่แหละ ส่วนโพธิก็แปลว่าความรู้ ความรู้ถึงขั้นการตรัสรู้นะ ปักขิยะก็หมายถึงฝักฝ่าย ส่วนภาคเนาะ ธรรมะก็คือธรรมะนั่นแหละแปลโดยรวมก็คือว่า ธรรมะที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบเจ็ดประการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง มันแบ่งตั้งหลายหมวดใช่ไหมเอาอันดับแรกก็จะขอ แจ้งรายละเอียดก่อนว่าในสามสิบเจ็ดประการเนี่ยแบ่งเป็นหมวดอะไรบ้างหลายท่านก็คงจะคุ้นเคย
ส่วน
จำได้นะเหมือนเหมือนรู้จัก คนคนหนึ่งอย่างดีเลยนะแต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่รู้นะ หรือรู้ยังไม่ชัดยังไม่ครบถ้วนก็จะได้ทบทวน หมวดธรรมต่างๆในหมวดโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด ก็คือ
คุ้นเคย จำได้
มีอยู่เจ็ดหมวดด้วยกันก็คือหนึ่งนะ
นะ